สวัสดีจ้ามาจะมาลุ้นลาวสตาร์ของวันที่เก้ากันพี่น้องตรวจของวันที่แปดก่อนเนาะจ้ะเลขแม่มิลาบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อเข้าแต่ตัววิ่งรูดเนาะ เพิ่นออกบนเจ็ดสี่สามล่างสองหนึ่งว่าสั่นเพิ่นคือบ่ออกตัวนี้เฮาเนี่ยเนาะพี่น้องว่าบ่เจ็ดสามก็สิเป็นตัวนี้เด้แต่ว่าเลขบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้เลขบ่เข้า สองหนึ่งล่างสี่สามบนว่าสั่นเลขแม่มิลาบ่เข้าเข้าแต่ตัววิ่งรูดเด้อจ้ะเด้อเข้าวิ่งรูดที่สามเข้าวิ่งรูดที่เจ็ดเนาะจ้ะเนาะ นี่ของวันที่แปดเขาจะตัววิ่งรูดบนและล่างว่าสั่น รุ่นต่อจะรุ่นต่อของวันที่เก้าเนาะจ้ะเนาะบ่มักเฮากับผ่านเพิ่นออกสี่สามแม่นบ่พี่น้องสี่กับสามบวกกันเป็นเจ็ดเฮามาวิ่งรูดที่เจ็ดกันจ้ะมื้อนี้ มื้อใดก็สายล่ะพี่น้อง แม่มิลาค่ายากจ้ะ สูตรคำนวณลาวสตาร์มื้อนี้เป็นแนวทางของวันที่เก้าจ้ะสูตรบนหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้เจ็ดได้ สามได้สี่ว่าสั่น บนได้เจ็ดได้สามได้สี่ล่างได้ห้าหกเจ็ดจับคู่จ้ะ จับคู่ เจ็ด ห้าเจ็ดหก สามหกสามเจ็ด สามหก สามเจ็ดว่าสั่น เอาล่างจ้ะล่าง อันนี้ล่างจ้ะอันนี้บน หลักสิบหลักหน่วย หลักสิบได้เจ็ดได้สองได้สาม ได้เจ็ดได้สอง ได้สามเป็นหลักเป็นหลักสิบ หลักหน่วยได้เก้าได้ศูนย์ได้หนึ่งได้เก้าได้ศูนย์ได้หนึ่ง วิ่งรูดที่เจ็ดเนาะจ้ะเนาะเมื่อนี้วิ่งรูดอยู่ที่เจ็ดแม่เราจับคู่กัน เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ เลขติดเจ็ด ตัวก็บ่แน่นอนเนาะมันเป็นแค่แนวทางเด้อจ้ะเด้อ เอา สองศูนย์สามศูนย์ สองศูนย์สามศูนย์ วิ่งรูดบนล่างจ้ะวิ่งรูดบนล่าง อยู่ที่เจ็ดจ้ะมันมันจะมาร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ จุดหนึ่งมันจะมาร้อยเปอร์เซ็นต์บ่จ้ะ สามหลักสิบสามหลักสิบว่าสั่นเอาเจ็ดสามบ่สามเจ็ดบ่พี่น้อง เลขหลักหน่วยกับบ่ชนชนแต่หลักสิบเนาะจ้ะเนาะ ชนแต่หลัก เอ่อได้เจ็ดได้สามได้เจ็ดได้สามไม่เป็นไรจัดไว้เลขสามแล้วจ้ะเด้อ เจ็ดกับสามวิ่งรูดบนและล่างเอาประมาณนี้จ้าเฮงปังๆร้อยเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้าเรื่อยๆจ้า